สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ เรามาดูกันว่าในตอนนี้เวลานี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Temperance จะเห็นสัญญาณของการอยากเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นพลังงานการอยากเปลี่ยนแปลงทางฝั่งของเขานะคะ และจ๋ามองรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่อยากจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นถ้าหากตอนนี้คุณทะเลาะกันมีปัญหากัน คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาจะกลับมาแก้ไขสถานการณ์และทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันกลับมาดีดังเดิม หรือถ้าหากคุณกับเขาห่างกันไปไม่ได้พูดคุยกันแล้ว คนคนนี้กำลังจะกลับมา take action บางสิ่งบางอย่างกับคุณ เพื่อทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันสามารถรื้อฟื้นขึ้นมาและเป็นความรักที่ดีความรักที่สวยงามได้อีกครั้ง หนึ่งเหรียญ มีเขาตั้งใจที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะคะ และครั้งนี้การเริ่มต้นใหม่ของเขา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น และสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นก็คือความชัดเจน ความชัดเจนทางสถานะ ความชัดเจนทางความรู้สึก และความการสร้างความเชื่อมั่น ความไว้ใจซึ่งกันและกันอีกครั้ง สัญญาณของความหนักแน่น สัญญาณของการจริงจัง คนคนนี้ในการกลับมาครั้งนี้ หรือในการแก้ไขสถานการณ์ของคุณกับเขาในครั้งนี้ เขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนที่ชัดเจนขึ้น เป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น เพราะเขาอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันสามารถไปต่อได้ อยากให้ความรักของคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาเป็นอนาคตของกันและกันได้ ดังนั้นถ้าหากคุณกับเขาเลิกลากันไปแล้ว คนคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ และจะให้สถานะให้ความชัดเจน รวมถึงกลับมาสร้างความเชื่อมั่นในความรู้สึกให้กับคุณอีกครั้ง ถ้าหากคุณกับเขายังรักกันดีอยู่ หรืออาจจะมีปัญหากันแต่ยังไม่ถึงขั้นเลิกลากัน คนคนนี้จะกลับมาสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจให้คุณในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ไนท์ถือเหรียญ คุณจะเห็นสัญญาณของการเริ่มต้นหรือสัญญาณของการ take action ในเร็วๆนี้นะคะ ภายใน สิบสอง วันหรือไม่เกินเดือนธันวาคม คุณจะได้รับสัญญาณที่ชัดเจนในความสัมพันธ์จากคนคนนี้ ถ้าหากคุณกับเขายังอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ ไม่เกินวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ คนคนนี้จะทำให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น แต่ถ้าหากคุณกับเขาเลิกลากันไปแล้วหรือห่างกันไปแล้ว เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นให้เร็วที่สุดแต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนธันวาคม ที่สถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้น เพราะในตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะกลับมาชัดเจนกับคุณกลับมาแก้ไขสิ่งแย่ๆสิ่งร้ายๆในอดีต ตั้งใจและพร้อมแล้วที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง สี่ดาบ ความสัมพันธ์นี้พอคุณนึกถึงมันก็มีความอึดอัดอยู่ตรงนั้น ถึงคุณจะมาถามถึงเขา ถึงคุณอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไง แต่พอคุณได้ยินว่าเขาจะกลับมา จ๋าก็สัมผัสได้ว่าบางคนนะคะ ขอแค่บอกว่าบางคน บางคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณก็รู้สึกหนักใจ คุณคิดถึงเขาก็จริง คุณยังรักเขาก็จริง แต่คุณก็ไม่ได้อยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว ซึ่งคุณก็สับสนกับตัวเองว่าคุณเป็นอะไรกันแน่ คุณก็อึดอัดกับความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน คุณรู้ว่าคุณยังรักเขา คุณรู้ว่าคุณยังต้องการเขา แต่คุณก็ไม่ได้อยากกลับไปเป็นคนรัก แต่จะให้กลับไปเป็นเพื่อน เป็นพี่น้องกัน คุณก็ทำไม่ได้ แต่คุณก็สับสนกับความรู้สึกของตัวเองจนคุณแทบจะไม่รู้จะหาทางออกหรือคำตอบยังไงให้กับตัวเองเช่นกันนะคะ สามดาบ พอจะเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าความรักที่ยังอยู่แต่ไม่อยากได้เขากลับคืนมาเพราะคุณกลัว กลัวว่าสถานการณ์เดิมๆจะกลับมา เพราะคนคนนี้เคยทำร้ายจิตใจคุณ เคยนอกกายนอกใจคุณ หรือเคยเลือกทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่คุณ ซึ่งมันทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจและเป็นแผลฝังในใจมาก ดังนั้นคุณกลัวว่าถ้าหากคุณกับเขากลับมาคืนดีกัน หรือถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์ คุณกลัวว่าสุดท้ายเขาจะทำแบบเดิมกับคุณอีก มันเลยเป็นความรู้สึกในใจของคุณที่พยายามต่อต้านทั้งๆที่ยังรักแต่ก็ไม่อยากให้เขากลับมา Strength แต่จ๋าเชื่อนะคะว่าถ้าหากการกลับมาในครั้งนี้คุณไม่เหมือนเดิมแน่นอน คุณไม่ใช่คุณคนเดิมที่จะอ่อนแอร้องไห้คร่ำครวญให้กับเขา หรือวิ่งตามความรักความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว เพราะในตอนนี้คุณเข้มแข็งขึ้นมาก คุณสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นถ้าเขาจะกลับเข้ามาต้องฝ่าด่าน ฝ่าการพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นค่อนข้างเยอะมาก คุณไม่ให้เขากลับมาง่ายๆแน่นอน และหลังจากนี้เขาจะไม่มีอิทธิพลใดๆเหนือความรู้สึกของคุณอีกต่อไป แต่ตรงกันข้ามคุณจะพยายามควบคุมเขาให้ได้มากกว่าเดิม ถ้าหากเขาไม่ยอมอยู่ภายใต้ control ของคุณ คุณก็ไม่พร้อมที่จะกลับไปเช่นกัน เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่เอาแล้ว คุณไม่อยากเจ็บปวดเสียใจ ถ้าหากตั้งแต่เริ่มต้น เขายังจะเป็นคนเดิม คนที่ดื้อดึง คนที่ทำอะไรตามใจตัวเองและไม่ยอมคุณ จะให้คุณวิ่งตามเขาอย่างเดียว คุณก็จะไม่กลับไป เพราะคุณมีความอึดอัดใจอยู่ตรงนั้น แต่สเต็งขึ้นมาจากว่าสุดท้ายคนคนนี้จะยอมคุณทุกอย่าง ยอมขอเพียงแค่ให้คุณ ยอมให้เขากลับมาในชีวิตของคุณ ขอแค่ให้เขาได้กลับมาเริ่มต้นพัฒนาและเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้จะยินยอมให้คุณทุกอย่าง ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะกลับมาเร็วๆนี้นะคะ และคุณจะสามารถควบคุมความรักครั้งนี้ได้ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้แก่ชาวราศีธนู ชาวราศีสิงห์ ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันมังกร ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตาม กดหัวใจเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ